ช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของชาวใจบุญกันบ้างค่ะ เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นครอบครัวของนายจิตเกื้อเหลือค่ะ แล้วก็ครอบครัวพร้อมใจกันในการที่จะมอบโฉนดที่ดินจำนวน1ไร่ 46 ตารางวา เพื่อนำไปใช้ประโยชน์เป็นที่ในการทำเป็นที่ทำการสภาวัฒนธรรมของอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาค่ะ นายจิตเกื้อเหลือแล้วก็ครอบครัวค่ะได้มีการมอบโฉนดที่ดินจำนวน1ไร่ 46 ตารางวา ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่ของหมู่ที่ 2 ตำบลรัฐภูมิ อำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์เป็นที่ทำการสภาวัฒนธรรมอำเภอควนเนียง เป็นศูนย์ส่งเสริมการพัฒนาองค์ความรู้และแหล่งเรียนรู้ด้านศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรมภายในอำเภอ โดยมีนางสมศรีรักนุ้ยค่ะ อดีตวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาเป็นผู้รับมอบ มีส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็มีชาวบ้านในพื้นที่ร่วมเป็นสักขีพยานในการรับมอบนะคะ โอกาสนี้เองพระครูสมุเอกศักดิ์ฐานวีโรค่ะ เจ้าอาวาสวัดป่ารัตภูมิได้มีการมอบเงินสนับสนุนจำนวน 30,000 บาท เพื่อนำไปสมทบทุนในการสร้างห้องน้ำสาธารณะจำนวน1ห้องด้วยกันค่ะ
ซึ่งทางด้านของนายจิตเกื้อเหลือนะครับก็ได้บอกครับว่าที่มาของการมอบโฉนดที่ดินในครั้งนี้เนี่ยก็ริเริ่มมาจากการประชุมที่ศาลาประชาคมอำเภอควนเนียง ซึ่งตนเองเนี่ยก็ได้รับการคัดเลือกเป็นประธานในที่ประชุมครั้งนั้น และก็ถือโอกาสมอบนะครับที่ดินจำนวน1ไร่ 46 ตารางวา ให้เป็นพื้นที่ทำการของสภาวัฒนธรรมอำเภอควนเนียง ซึ่งการมอบโฉนดที่ดินในครั้งนี้เนี่ยตนเองก็รู้สึกตื่นเต้น เพราะประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจเอาไว้ ขอให้ทุกคนนะครับนำศาสนามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจครับ และก็ขอให้รักษาความดีเปรียบเสมือนเกลือรักษาความเค็มครับ